อภิธรรมอุทิศบุญกุศลแด่ กัลยาณมิตรคุณป้าสุนีอิสระภักดี ค่ะซึ่งเป็นคุณป้าของกัลยาณมิตรธีรเดชเวทนากรหรือน้องเอกค่ะซึ่งวันนี้นะคะเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมก็มีกัลยาณมิตรธีรเดชเวทนากร และกัลยาณมิตร พรณีมณีเพชรค่ะ ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญกัลยาณมิตรธีรเดชเวทนากร ได้เป็นประธานจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ตู้พระธรรมและหน้ารูปผู้วายชนขอกราบเรียนเชิญค่ะ บูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกรา สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิกรา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิกรา ลำดับต่อไปเป็นพิธีอาราธนาศีลห้า บัณฑิตทั้งหลายกล่าวว่า ศีลเป็นเบื้องต้นเป็นที่ตั้งเป็นบ่อเกิดแห่งคุณความดีทั้งหลายและเป็นประธานแห่งธรรมทั้งปวง บุคคลใดพึงชำระศีลให้บริสุทธิ์แล้วจะเป็นเหตุให้เว้นจากความทุจริตจิตจะร่าเริงแจ่มใส และเป็นท่าอย่างลงมหาสมุทรคือนิพพาน ดังนั้นขอเรียนเชิญทุกท่านพึงตั้งใจกล่าวคำอาราธนาศีลห้าโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ มะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิฏฐิตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคะสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุกราบ กราบ กราบ ลำดับต่อไปเป็นพิธีอาราธนาธรรม พรัมมาจโรกาธิปติสหัมปติ กัดอัญชรีอันทิวรังอายาจทา สันติทะสตาปราชคาชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
บัดนี้ คณะพระภิกษุสงฆ์ จะได้สวดสาธยาย พระอภิธรรมกถา เพื่อส่งบุญ อุทิศส่วนกุศล ให้แก่คุณป้าสุนี อิสระภักดี ในขณะที่พวกเราทั้งหลาย ฟังพระสวด พระอภิธรรมกถา เราก็นึกถึงบุญ ส่งบุญให้แก่โยมป้าสุนีกันนะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโมตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ กุศลธรรมาอกุศลธรรมา อาพยากตาธรรมกตเมธรรมากุศลายาสมิงสมัย กามาวจรังกุศลังเจต อุปานังโหติโสมนัสสะสหคตญาณสัมปยุตตังรูปารามนังวะสัทธารามนังวะ คันธารามนังวะรสารามนังวะโพธาภารามนังวะ ธัมมารามนังวะยังยังวาปนาราปตาสมิงสมัย ภาโสโหติอเวเคโปโหติเยวะปนตาสมิงสมัยอันเยปิอาธิปติจะสมุปานะอรูปิโนธรรม อิเมธรรมากุศลา ปัญจขันธารูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขาราขันโทวิญญาณขันโทตาถกตม รูปขันโทยังกินจิรูปะ
อติตา
นาคตปัจจุปานังอาชาตังวาปหิทาวะโอราริกังวาสุขุมังวะหีนังวาปณิตังวะยังทุเรวาสันติเกวะตเทกาชังอภิสัญญูหิตวะอภิสังขิปิตวะอายังวุจติรูปขันโท สังฆโหอสังฆโหสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตาสังฆหิเตนะสังฆหิตาอสังฆหิเตนะสังฆหิตาสัมปโยโคเวปโยโคสัมปโยเต เวปโยตังเวปโยเตนะสัมปโยตาอสังฆหิตัง ชะปัญญาติโยขันธปัญญาติอายตนะปัญ
ญาติ
ธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทรียปัญญาติปุคลปัญญาติกิตตาวตาปุคลานังปุคลปัญญาติสมยวิโมโตอสมยวิโมโตกุปธรรมโมอกุปธรรมโมปริหานธรรมโม
อปริหาน
นะธัมโมเจตนาภาโพอนุราคณาภาโพปุถุชโนโคตรโพพโยปรโตอภโยปรโตภาภาคมโนอภาภาคมโน นิยโตอนิยโตปฏิปันนโกภเลทิโต
อะระหะ
อรหัตตายปฏิปันโน ปุคโลอุปลาปฏิสัจฉิกาทปรมเทนาติอามันตายโยสัจฉิกาโท
ปรมา
โทตโตโสปุคโลอุปลาปฏิสัจฉิกาทปรมเทนาตินาเหวังวัตตาเพอาชานา เนคหังหันจิปุคโลอุปลาปฏิสัจฉิกาทปรมาเทนะเตนวัตเรวัตตาเพโย
สัจ
จิกาโทปรมาโทตโตโสปุคโล อุปลาปฏิสัจฉิกาทปรมาเทนาติเมชา เยเกจิกุศลธรรมาสัพเพเตกุศลมูลเยวาปนกุศลมูลาสัพเพเตธรรมากุศลาเยเกจิกุศลธรรมา
สัพเพ
เตกุศลมูเลนะเอกมูลาเยวาปนกุศลมูเลนะเอกมูลาสัพเพเตธรรมากุศลา เหตุปัจจโยอารามณปัจจโย อธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโย
นิ
สยปัจจโยอุปเนสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโย อาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโย
อาหาร
พระปัจจโยอินทรียปัจจโย ชานะปัจจโยมาคปัจจโยสัมปโยตปัจจโยเวปโยตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
สาธุ ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีทอดผ้าบังสุกุลค่ะ ขอเรียนเชิญกัลยาณมิตรธีรเดชเวทนากร และกัลยาณมิตรพรณีมณีเพชรนะคะ ค่ะ ได้น้อมนำชุดผ้าบังสุกุลนะคะ ถวายแด่คณะสงฆ์ค่ะ
ได้เลย เชิญวางเนาะ
สาธุ สาธุ
ด้านนี้ต่อไปเลย
สาธุ สาธุ
บัดนี้คณะพระภิกษุสงฆ์ จะได้พิจารณาผ้าบังสุกุล เพื่อส่งบุญอุทิศส่วนกุศล ให้แก่คุณป้าสุนี อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปชิตวานิรุชันติเตสังโวปัสสโมสุโข อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปชิตวานิรุชันติเตสังโวปัสสโมสุโข อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปชิตวานิรุชันติเตสังโวปัสสโมสุโข
สาธุ ลำดับต่อไปเป็นพิธีถวายชุดไทยธรรมค่ะ สาธุ
สมบัติไหลมาเทมาธรรมะแสงสว่าง ขอให้บุญนี้จงถึงแก่คุณป้าสุนี ขอให้ท่านมีแต่ความสุขบังเกิดแต่ในสุคติภูมิแต่เพียงฝ่ายเดียวเทอญ
สาธุ สาธุ
ขอบคุณป้าให้คุณป้ามีรัศมีกายที่ส่องไสวมีสุขในสัมปยาภพจงทุกประการเทอญ
สาธุ
เราก็ตั้งใจรับพรพระนะ ในขณะที่รับพรพระ เราก็นึกถึงคุณป้าสุนี นึกอธิษฐานบุญ ส่งให้คุณป้าสุนี นึกอธิษฐาน ให้ท่านบังเกิดแต่ในสุคติภูมิ มีแต่ความสุขนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปันนะระโสยะถา มณิโชติ ระโส ยะถา
สัพพิติโย
เววัชชันตุสัพพโรโควินาสตุมาเตภวัตวันตราย สุขีเทคายุโกภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี เทคายุโกภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเทคายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจ
วุธา
ปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง อาทาสิเมอากาสิเมยาเตเมตตาสขาจะเมเปตานัง ทาคินังทาชาโปเพกตมโนสระนาหิโรนังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนานาตังเปตานามาทายะเอวะเตทันติยาตโยอายัญจะโขทาคินาเทนะสังคัมหิสุปเตทิตา ทีคาราตังหิตายาสถานาโสอุปกาปฏิโสยาติธรรมโม จะอายังนิทัสสิโตเปตานะปูชาจกตาอุราระพลัญจะภิกขุนมโนปทินนังตุมเหหิปุญญังปสุตังอนาปกันติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพ
พเท
วตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
สาธุ เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระครูวินัยทรปิยะปิยวาจโกท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะกราบ กราบ กราบ
บัดนี้เราก็ได้เสร็จพิธีสวดพระอภิธรรมบำเพ็ญกุศล ส่งบุญอุทิศให้แก่คุณป้าสุนีในวันนี้ ก็ขออุทิศบุญทั้งหมดนี้ ให้แก่คุณป้าสุนี อิสระภักดี ขอให้ท่านมีแต่ความสุขทั้งกายสุขทั้งใจ ให้ได้บังเกิดแต่ในสุคติภูมิ มีแต่ความสุขแต่เพียงฝ่ายเดียวเทอญ
สาธุ เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระประธานโดยพร้อมเพรียงกันนะคะกราบ กราบ กราบ ร่วมตั้งจิตอนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันค่ะสาธุ ค่ะและกำหนดการสวดพระอภิธรรมอุทิศบุญให้แด่คุณป้าสุนีอิสระภักดีนะคะ ซึ่งเป็นคุณป้าของกัลยาณมิตรธีรเดชเวทนากร วันนี้ก็ได้เป็นการสวดพระอภิธรรมวันที่สองค่ะซึ่งวันนี้ก็ได้เสร็จพิธีลงไปแล้วนะคะคุณป้าสุนีอิสระภักดีท่านก็มีสิริอายุได้ แปดสิบสองปีค่ะซึ่งก็ถือว่าท่านเป็นผู้ที่มีบุญนะคะมีอายุขัยที่เกินอายุเฉลี่ยนะคะของมนุษย์ในยุคปัจจุบันค่ะซึ่งก็ถือว่าท่านมีอายุยืนนะคะ ท่านก็ชาตะท่านคือสิบเก้ากุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยแปดสิบสาม และท่านก็ได้ถึงแก่กรรมไปนะคะในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ซึ่งก็ถือว่าท่านก็ถึงแก่กรรมในวันวันพระใหญ่เลยนะคะ วันวิสาขบูชาค่ะนะคะ สิริรวมอายุได้ แปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ด ปีค่ะ ค่ะ ก็ ทาง ท่านเจ้าอาวาสนะคะ พระครูวินัยทรปิยะปิยวัจโกและคณะสงฆ์พร้อมเจ้าหน้าที่วัดพระธรรมกายบอสตันก็ขอแสดงความเสียใจและอาลัยยิ่งนะคะ ต่อคุณป้าสุนีอิสระภักดีด้วยค่ะ
อ่าได้ได้ เอาเก้าอี้เก้าอี้อะหรือว่าไง
เก้าอี้ก็ได้ครับ
ได้ได้เดี๋ยวเอาเก้าอี้นั่งตรงนี้ก็ได้ ใช่ไหมอ่า เออเนาะ นี่แหละ อ่าเดี๋ยวเอา เอารูปแล้วก็ได้ได้ ได้ได้นี่ไงนั่งตรงข้างๆอืมตรง
นั่งคู่กันแหละไม่เป็นไรหรอกนั่งคู่กันแหละ
นั่งนั่งใกล้ๆรูปนั่นแหละใกล้ๆรูปนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่ อ้าวเชิญเชิญ อ่ามีบุญเยอะๆทุกคนเนาะอ่าสุดยอดเลย นี่แหละอืมส่งบุญให้คุณป้าครบถ้วนเนาะสาธุ
พิธีกรบอกกราบพระประธานช้ากว่านี้อีกนิดนะกราบไม่ทันกราบไม่ทัน เพราะว่าไม่ได้กราบด้วย
ผู้มีบุญ ทุกคน อนุโมทนาในมหากุศลผลบุญ ที่ท่านได้ค้ำจุน พระพุทธศาสนา สร้างบารมีสมที่ได้เกิดมา มนุษย์เทวาอนุโมทนา มนุษย์เทวา อนุโมทนา บุญกุศล ที่ท่านทำครานี้ จะติดตามต่อไปภายภาคหน้า ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่าเข้าสู่พระนิพพาน ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่า เข้าสู่พระนิพพาน ผู้มีบุญ ทุกคน